อบต.บางใหญ่จุดประกายชุมชนจัดการขยะด้วยตนเอง วันที่ 4 เมษายน 2568 โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตจัดกิจกรรมอบรมการคัดแยกขยะ และแจกอวนตาข่าย ณ อาคารอเนกประสงค์อบต.บางใหญ่ อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง โดยมีเป้าหมายคือ 100 ครัวเรือน ในพื้นที่เพื่อส่งเสริมการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่ต้นทาง กิจกรรมในครั้งนี้มุ่งเน้นให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการคัดแยกขยะประเภทต่างๆ อย่างถูกต้องรวมถึงประโยชน์ของการคัดแยกขยะที่มีต่อสิ่งแวดล้อม และชุมชน นอกจากนี้ยังมีการสาธิต วิธีการใช้และบำรุงรักษาอวนตาข่ายสำหรับคัดแยกขยะเพื่อให้ผู้เข้าร่วมอบรมสามารถนำไปใช้ได้จริงที่บ้าน การอบรมครั้งนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างดีผู้เข้าร่วมต่างตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการขยะ และพร้อมที่จะนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อลดปริมาณขยะที่ต้องนำไปกำจัด และสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นในชุมชน กิจกรรมครั้งนี้ทำให้เห็นว่าการจัดการขยะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนมีส่วนร่วมได้ และตั้งเป้าที่จะขยายผลโครงการนี้ไปยังครัวเรือนอื่นๆ ในพื้นที่เพื่อสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง และใส่ใจสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน